สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้เป็นสถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่รายการวันนี้ที่รอคอยนะครับท่านแต่เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะรอคอยวันนี้มานานครับท่านโดยตอนนี้นักการเมืองคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันเพ่นพ่านไปหมดนั้นนะครับท่าน ไปมั่วไปหมดทุกที่เลยเพิ่งไปแจ้งความจาตุรนต์ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมรองนายกอดีตรองนายกรัฐมนตรีนั้นตอนนี้อีเออ่วมหนักครับท่านโดยสถานการณ์เร่งด่วนที่ว่านั้นตอนนี้ก็คือเอาไล่เป็นหย่อมๆเลยนะครับท่านผู้ชมฟากโพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดไม่รอดครับท่านหลังจากที่ เอ๋ปารีณานะครับท่านผู้ชม รุกป่ามาอย่างชั่วนาตาปีครับท่านและวันนี้เมื่อปีที่แล้วนั้นเป็นวันที่ผม ทำคลิปมันนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับที่ไปกระแสแม่ธนาธรนะครับท่านผู้ชมอีเออ่วมหนักนั้นครบหนึ่งปีกว่าพอดีครับท่านหนึ่งปีกับสองสามวันแต่วันนี้เอาแล้วครับท่านไม่รอดนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ตายนะครับท่านยังอยู่ดีตำรวจสั่งฟ้องปารีณารุกป่าสงวนฟันสี่ข้อหาหนักนะครับท่านผู้ชมอีเอาอีเออ่วมหนักครับท่านโดนฟันเข้าแล้วหลังจากที่เมื่อเช้าเพิ่งจะ ทราบไปหยกๆนะครับท่านผู้ชมไปแจ้งความจาตุรนต์ฉายแสงปมใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ซ้อมไหม ระยองนะครับท่านผู้ชมไหมพานุพงษ์จนสลบนั้นแต่ตอนนี้เออ่วมหนักครับท่าน ผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นั้นจะไม่มีเสียงอะไรประกอบทั้งสิ้นเพราะว่าเห็นข่าวนี้แล้วก็ไปล้างหน้ามาอ่านแถลงเลยนะครับท่านผู้ชมฟากมติชนส่งเข้าประกวดสั่งฟ้องสี่ข้อหาครับท่าน โดยทวีฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดทวีก็ไม่รอดด้วยครับท่านคราวนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งพ่อทั้งลูกแล้วมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาตำรวจสรุปสำนวนสั่งฟ้องปารีณารุกป่าเจอสี่ข้อหาโทษหนักสูงสุดยี่สิบปีพ่อทวีอาจถึงตายไม่ใช่ไม่ใช่พ่อทวีโดนด้วยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วเอ๋โทษทีเฮ้ยให้ตาฝาดตาฝาดเล็กน้อยนะ โดยวัน ที่สองพฤศจิกายนหกสามนะครับท่านผู้ชมวันนี้นี่เลยใช่ไหมเออ ที่บกปตสนะครับท่านผู้ชมพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการปทสนะครับท่านผู้ชมกองบังคับการเกี่ยวกับการกระทำผิดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยตำรวจอีกต่างๆนานาสุดแท้นั้น ไหนวะ โดยเอกวมหนักครับท่านมีความผิดพรบป่าไม้สองห้าสี่แปดร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่า มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมสี่คดีด้วยกันทั้งนี้ที่ผ่านมาคดีนี้ได้มีผู้เข้าร้องทั้งหมดห้ารายประกอบไปด้วยวีระสมความคิดครับท่านถ้าเกิดเจ้านี้ได้ตามรังควานใครนั้นเอ๋ระวังไว้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยอ๋อระวังไม่ได้แล้วครับท่านเพราะว่าตอนนี้อ่วมหนักแล้วนะครับท่านผู้ชมดูว่ามันจะไปแจ้งความใครได้อีกนั้นโดยคดีที่เอ๋ปารีณาโดนนะครับท่านผู้ชม สี่ดอกครับท่านจุกเจ็บอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทวีก็ยิ้มไม่ได้แล้วด้วยเพราะโดนไปนะครับท่านผู้ชม พีพีทีวีก็แจ้งเข้ามาครับท่านอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วทำไมวันนี้กูมีความสุขในการอ่านจังหวะนะครับท่านผู้ชมโดยสี่ข้อหาที่ว่านั้นหนึ่งครับท่าน ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพศสองห้าศูนย์เจ็ดร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวน โดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินยี่สิบห้าไร่โดยไม่รับอนุญาตดอกแรกนะครับท่านผู้ชมส่งเข้าประกวดไปแล้วนั้นมาดูต่อที่ดอกที่สองอุ้ยยาวนะครับท่านขนาดอ่านยังเหนื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมข้อหาเนี่ยสองความผิดตามพรบป่าไม้พศสองสี่แปดสี่ร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาศพไม่ใช่หรือเผาป่าหรือกระทำการด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินยี่สิบห้าไร่ขึ้นไปเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับท่านผู้ชมดอกที่สามครับท่านผมเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับท่านผู้ชมความผิดมันเยอะมากยาวเหลือเกินสามความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินร่วมกันเข้าไปยึดถือครอบครองรวมถึงเอ้ยรวมตลอดถึงการก่อสร้างหรือเผาป่ากระทำการด้วยประการใดให้เป็นการทำลายทำให้เสื่อมสภาพที่ดินต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม หรือโดยกระทำบนเนื้อที่เกินกว่าห้าสิบไร่โดยไม่รับอนุญาตสี่เอ้ยจนจะหมดแรงแล้วเว้ยความผิดตามพรบน้ำบาดาลครับท่านแม่มึงเอ้ยลุกป่ายันน้ำบาดาลเลยนะครับท่านผู้ชมพศสองห้ายี่สิบร่วมกันประกอบกิจการน้ำบาดาลในเขตน้ำบาดาลใดๆไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ หรือสิทธิครอบครองที่ดินในเขตนั้นหรือไม่มีรายงานว่าความผิดทั้งสี่ข้อหามีอัตราโทษจำคุกนะครับท่านผู้ชมสี่ถึงยี่สิบปีปรับ สองแสน ถึงสองล้านบาทนะครับท่านผู้ชมซึ่งในส่วนของ อี เอ นั้นจะถูกดำเนินคดีทั้งในฐานะบุคคลและนิติบุคคลมีรายงานด้วยว่าพนักงานสอบสวนปทสบกปทสจะเรียกทวีไกรคุปต์ พ่อของ อี เอ เนี่ยนะครับอุ้ยพ่อของปารีณานะครับท่านผู้ชม ในข้อหาเดียวกันกับปารีณากรณีลุกที่สปกบริเวณหมู่เก้าตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมที่มีการเลี้ยงจระเข้ต่างๆนานานั้นและมีซากของกะโหลกหัวหมาครับท่านกองเรียงรายเต็มไปหมดนั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันกินเองหรือให้จระเข้กินไม่ทราบอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ในข่าวไม่มีนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่เหนื่อยหน่ายกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่อ่านจบนะครับท่านผู้ชมผมก็แทบที่จะหมดแรงเลยครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมวันสดชื่นของ อี เอ นั้น ผ่านไปแล้วครับท่านต่อไปนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่สดชื่นหรือไม่นั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยสิทธิที่เรา จะใช้ในการเลือกหาที่อยู่อาศัยนั้นเราก็ทำได้ตามสิทธินะครับท่านผู้ชมส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานนั้นแต่บางจำพวกครับท่านอาจจะไม่ได้อยู่บนสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่เขาจัดหาให้ครับท่านโดย ได้ข่าวมานะครับท่านผู้ชมมะเขือพันไร่ไก่ตัวเดียวในน้ำแกงนั้นโดยรอบนี้จะไม่มีไก่จากฟาร์ม อี เอ อีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาสนฟาร์มในตำนานนั้นเจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับท่านที่โดนฟันหลายดอกนี้นะครับท่านผู้ชมอ่านจนเหนื่อยเลยนี่ก็ นับเป็นที่ วันนี้ที่รอคอยของประชาชนทั้งหลายหรือป่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โดยโอเค Google อี เอ หีบศพเอ็มไม่ใช่ปารีณาไกรคุปต์นะครับท่าน ขึ้นมาแรกเลยไม่รอดตำรวจสั่งฟ้องเออเอสี่ข้อหาหนักเอ้ยปารีณาเอออันที่สองครับท่านยี่สิบสองชั่วโมงก่อนนั้นยังอยู่ในโหมดสดชื่นนะครับท่านผู้ชมสำหรับปารีณานั้นปารีณาโลกขึ้นโรงพักแจ้งความจตุรนดูหมิ่นใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ซ้อมไหมจนสลบเออโพสต์ทูเดย์บ้างยี่สิบสองชั่วโมงที่แล้วสุดทนอีเอตายไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แจ้งความกับจตุรนฉายแสงดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าเจ้าพนักงานนั้นไปเป็น มันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดินสายเสือกับเขาไปเรื่อยเลยนั้นและตอนนี้ก็ต้องจับจ้องสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยยังอยู่นะครับท่านผู้ชม โดยคลิปแรกที่ออกไปนั้นนะครับท่านผู้ชมเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งนั้นและผม หาข่าวไม่ ได้แล้วนะครับท่านว่าจะทำข่าวอะไรดีในตอนเย็นนั้นก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วครับท่านแต่ไอ้ดอกนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วพูดผิดพูดผิดแต่ปารีณานี้นะครับท่านผู้ชม โดนข้อหาเหลือลาคาราคาซังแล้วครับท่านหลังจากที่เมื่อช่วงคุณยามนะครับท่านสองสามวันก่อนนั้นได้ไป เรียกว่าโดนเด็กลากไป คือกลางสี่แยกเลยนะครับท่านผู้ชมที่ไปดีเบตกับน้องไม้นั้นก็ได้โชว์ความนะครับท่านผู้ชม สำดิบสันดานที่ไม่มีใครเหมือนนั้นเราจะไปว่าเขาในจุดๆนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะมันเป็นการปลูกฝังการเลี้ยงดูมาหรือเปล่านั้นเราต้องจับตามองนะครับท่านโดยมารยาทพึงมีนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ผมร่ำเรียนมานั้นต้องรอให้คนอื่นพูดจบก่อนนะครับท่านถึงจะพูดตามนั้นหรือสวนออกไปหรืออะไรก็สุดแท้แต่แต่นี่นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ย ออกมาแต่ละดอกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้แล้วก็เลื่อนปัดมาเจอข่าวสดพอดีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนออกนี้ไม่รู้จะสดอีกหรือไม่นั้นโอ้โหตั้งแต่สี่โมงครึ่งแล้วนี่ว่าด่วนปารีณาโดนแล้วอ่ะโดนอะไรวะเดี๋ยวเอาใหม่อือหือพออ่านแบบนี้มันสองแง่สองง่ามนะครับท่านต้องมาฟังใหม่ด่วนปารีณาโดนแล้วตำรวจสั่งฟ้องสี่ข้อหารุกป่าโทษหนักคุกยี่สิบปีทวีอย่าเพิ่งตายโดนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งตายไม่มีทวีโดนแจ้งข้อหาด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่าทำไมเอาภาพหน้าปกนั้นดีแบบนี้มาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อ๋อ อ๋อดูยังไงผมสำหรับผมนะครับท่านผู้ชมดูมุมไหนนั้นก็รู้สึกว่า นะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนตอนผมดูมาดามเดียเลยมันให้ feel คนละแบบกันเลยนะครับท่านผู้ชม โดยเอ๋ปารีณาครับท่านอาจจะไม่ได้ไปงานศพอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมประชาชนท่านใดนั้นผมต้องประกาศเรียนไขแถลงเรียนบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับท่านเอายัดไว้เป็นยติวาระจรอย่างด่วนกันเลยทีเดียวนั้นหากประชาชนท่านใดนั้นกำลังที่จะรีบคิดด่วนตายนะครับท่านท่านอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะอีเออาจจะไม่ได้ไปงานศพอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกให้พยายามหายใจไว้ก่อน นะครับท่านผู้ชม ต้องมาติดตามต่อไปว่าจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าโดยพลตำรวจตรีพิทักษ์กล่าวว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนตรวจสอบรายละเอียดของสำนวนสอบสวนจนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาชั่วนาตาปีแม่มึงเอ้ยอย่างเหลือกันเลยทีเดียวนั้น ที่ผ่านมาทางปปช ส่งคดีกลับคืนมาให้บกปตสรับไปดำเนินการเบื้องต้นพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง และเตรียมส่งสำนวนให้พนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีสั่งฟ้องซึ่งตัวของนางสาวปารีณา เองนัดหมายกับพนักงานสอบสวนแล้วว่าจะมาพบอัยการด้วยตัวเองในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้เวลา สิบนาฬิกาครับท่าน อุ้ยทำไมมันปลื้มปิ่มอย่างนี้วะเนี่ยหลังจากที่ผม ติดข่าวเกาะข่าวนะครับท่านผู้ชมทั้งถลุง แล้วก็อะไรละของช่องไทยรัฐทีวีอ่ะบัมอ่ะอะไรแล้วตอนเที่ยงเที่ยงไม้จับกับบรรจงนะครับท่านผมว่าคุณบรรจงคนนั้นนะเขาก็ผมว่าทำข่าวปารีณานั้นจนเมื่อยปากแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็ยังไม่คืบหน้ามาเป็นปีจนผมต้องหุบปากไปเองนะครับท่านผู้ชมคิดดูเอาเองละกันนั้นวันนี้ก็โดนไปแล้วครับท่านสี่ดอกนะครับท่านผู้ชมจุกเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปสอบถามมันเองนะครับท่านผู้ชม โดยข้อหานี้นะครับท่านผู้ชมแค่เลื่อนยังเมื่อยเลยครับท่านไม่นับว่าภาษาอะไรกับต้องไปอ่านนั้นจะทำให้ท่านนั้นอาจที่จะเหนื่อยเหนื่อยหอบได้นะครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ต้องมา อธิบายให้ถ้อยแถลงให้ประชาชนหลายนั้นได้รับฟังกันครับท่านเพราะผมจะเก็บไว้ happy คนเดียวก็ไม่ได้มีดีนะครับท่านผู้ชม happy คนเดียวไม่ดีต้องแบ่งกัน happy ครับท่านโดยจะ hap ที่นี่ happy ที่ไหนนั้นสุดแท้แต่แต่อีเอไม่รอดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยหูฟังที่ผมก็จะใส่ทำไมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกนั้นกะว่าจะ ไอ้นั้นนะครับท่านส่วนพุทธอิสระครับท่านหรือว่านายสุวิทย์นั้นวันนี้ก็มีที่ฮือฮานะครับท่านผู้ชมโดยถือพัดนะครับท่านนึกว่ามันเป็นขงเบ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นโดยระดับพุทธอิสระนั้นผมว่าถือไม้ปัดขนไก่นี่ก็เท่พอแล้วนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มโดยได้มีคลิปครับท่านที่มี พระอยู่รูปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้ไปกราบนายสุวิทย์นั้นโดยนายสุวิทย์นั้นไม่ได้เป็นพระแล้วนะครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะตอนนี้สำนักพุทธอะไรนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจทาง เฟซบุ๊ก อะไรนั้นก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจว่าสิบอ่าจำพวกอ่าสิบอะไรละสิบประเภทที่ สงฆ์ไม่ควรไหว้อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดยวันนี้ไม่มีภาพไม่มีอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมมันขึ้นไม่ทันครับท่านส่วน อ่า อะไรกันวะเนี่ย อ๋อแล้วก็ประกาศครับท่านโดยตอนนี้ทั้งไม้เพนกวินทนายอานนท์แล้วก็ลุงมนัสยานั้นโดนได้เอ้ยไม่ใช่โดนยกเลิกหมายจับไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยศาลยกเลิกหมายจับไป หมดแล้วนะครับท่านก็ต้องดูต่อไปว่าจะโดนดอกไหนอีกนั้นโดยวันนี้พี่สายเจริญบุระก็ได้ไปเยี่ยมลุงมนัสยาครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับท่านมัวแต่อ่านข่าว อี เอ ครับท่านลืมข่าวอื่นไปหมดเลยนั้นเพราะมันทำให้ผม รู้สึกสดชื่นอย่าง ยิ่งกว่ากินกาแฟเบอร์ดี้ผสมอเมซอนอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภาพของทรายเจริญบุระครับท่าน ที่ไปเยี่ยมลุงวรรณสยานะครับท่านผู้ชมโดยลืมไปครับท่านว่าภาพมันนั้น กล้องมันไม่ต่างจากใช้เครื่องคิดเลขถ่ายเลยนะครับท่านผู้ชมแต่จะถ่ายโอ้โหตรงนี้ก็ไม่ใช่มุมที่ผมควรจะนั่งปกติมันจะต้องถอยไปอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านแต่ว่ามันมืดแล้วผมก็เลยต้องมาทะแยงตรงนี้แล้วก็ต้องดูอยู่เรื่อยๆนะครับท่านว่าไอ้บี้มันจะตัดไปหรือยังนั้นโดยมันยังไม่ตัดนะครับท่านผู้ชม แล้วมันก็ยังไม่ตายใช่ไหมวะอ๋ออ๋อไม่มีไม่มีครับท่านไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม ส่วนกลับมาที่น้อมนำสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเดี๋ยวมันจะน้อยใจเอาได้นะเฮ้ยไอ้น้อมนำมึงไปขูดหินปูนหรือยังนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจะไปเป็นครูโรงเรียนสารศาสตร์นั้นเป็นไม่ได้เพราะเจ้าของเขาบอกว่าต้องไปขูดหินปูนก่อนเลยทำให้ไพบูลย์นั้นโดนนะครับท่านผู้ชมคลิปที่เป็นไวรัลเมื่อ สองสาม วันก่อนนั้นโดนเสยนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับลากไปกลางแยกกันเลยทีเดียวอันนี้มติชนออนไลน์ก็แจ้งเข้ามาครับท่าน โดยจากที่ผมดูเบื้องต้นครับท่านยังไม่ได้ไปขูดหินปูนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โดยหินปูนยังจับอยู่เป็นกระจุกกระจุกเป็นหย่อมย่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยจะหลุดเป็นหมออีกแล้วอืมจัดให้หน่อย <coughs> บกลายจุดท้าดีเบตไพบูลย์ปมห้ามชุมนุมสองปีแก้ปัญหาเศรษฐกิจ มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม อะไรของมันวะเนี่ยโดยไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมผู้น้อมนำประยุทธ์นั้นได้ออกมาบอกครับท่าน จะทำประชามติอะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมห้ามชุมนุมสองปีแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นบกลายจุดได้รีทวิตข่าวดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความระบุว่าทีวีช่องไหนจะจัดงานศพให้ไพบูลย์ไม่ใช่ทีวีช่องไหนจัดให้หน่อยครับผมพร้อมจะไปดีเบตกับคุณไพบูลย์ครับไม่ได้เจอกันนาน อาการหนักนะครับแต่อย่าเพิ่งตาย แต่อย่าเพิ่งตายก็ไม่มีอีกนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วมัวแต่ดีใจตื่นเต้นจนลืมเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมว่าการเป็นมนุษย์นั้นเราต้องหายใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องพักหายใจกันก่อนครับท่านโดยก็น่าจะได้แก่เวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับท่านหวังว่าคืนนี้นั้นท่านคงจะหลับฝันดีนะครับท่านผู้ชมส่วนผมนั้น ต้องกลับไปบิ้วอารมณ์ให้หลับได้ต่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เห็นเอออกมาเมื่อกี้นั้นก็ทำให้ผมถึงกับขั้นสะดุ้งเฮือกกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสำนักงานบิวรีพอร์ตรายงานครับท่านเอ็มอย่าเพิ่งยิ้มไอวีด้วยสี่ดอกเลยนะเว้ยเฮ้ยติดตามต่อครับท่าน